สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเตอร์ขิงตอบปัญหาแกรมม่าภาษาเดนมาร์กนะคะ วันนี้ติวเตอร์จะมาตอบคำถาม เรื่องการใช้ en หรือ et ในคำนามที่นับไม่ได้นะคะ Substantiv หรือคำนามที่นับไม่ได้ คือคำอะไรคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ คำนามที่นับไม่ได้ ก็คือคำที่ไม่สามารถที่จะนับได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กาแฟ กาแฟก็นับไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือคำว่าไวน์น้ำไวน์อันเนี้ยเราก็นับไม่ได้ หรือว่าเกลือ เราก็ไม่ไปนับเม็ดเล็กๆของมันนะคะ ตามธรรมดาแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้ตัว article en หรือ et นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในวิดีโอนี้จะมาบอกว่าสามารถใส่ en หรือ et ได้โดยการที่เราจะเรียกตามภาชนะที่เราใส่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น Her er en kop kaffe คำว่าเออกาแฟนี้ <coughs> ก็นับเป็น en ได้นะคะ ก็คือกาแฟหนึ่งถ้วยนั่นเอง ก็คือ en kop ก็คือภาชนะที่มารองรับนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปค่ะ Jeg har købt en pose salt. คำว่าเกลือนะคะ ก็คือซื้อเกลือมาหนึ่งถุง แล้วก็นับเกลือตามถุงที่ใส่นั่นเองก็คือ en pose นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ใส่ en ตัวอย่างสุดท้ายค่ะคำว่าประโยคที่ว่า Vil du have et glas vin? ก็คำว่า wine นี้ก็นับได้เป็นแก้วนั่นเองนะคะ คือ et glas ก็ใช้คำว่า et นำหน้าค่ะ โอเคนะคะ ก็ง่ายๆตามนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไฟล์คำนามร้อยคำก็ยังสามารถที่จะแนบอีเมลไว้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้แล้วติวเตอร์ก็ก็จะทยอยส่งให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ